มีเป็นตัวเป็นตนน่ะ หนูจะไม่เจ้าชู้นะคะ เพราะว่าหนูถือศีลอยู่แล้วว่าเราไม่คบซ้อนนะคะ แล้วก็เราจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเคยเจอแบบหลายคู่มาแล้วก็จบไม่สวยสักคู่นะคะ จบไม่สวยสักคู่ แต่เราทีนี้นะคะ เราก็สมมุติว่าเราก็ใหญ่แล้วเนาะเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะเราก็ได้ความคิดความอ่านมาตั้งแต่เป็นบทเรียนมาตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นวัยเด็กวัยรุ่นวัยรุ่นเราผ่านมาแบบใดความรักผ่านมาแบบใดเรารู้หมดนะคะทุกคนมันจะเป็นแบบมีเที่ยหนึ่งลูกเคยเสียใจพร้อมเสียใจแบบคล้ายๆว่า เสียใจอีหลีเดะ แต่ที่นี่นะคะ เสียใจตรงที่ว่านี่แหละเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนนี่แหละ เพื่อนเพื่อนหักอกนะคะ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะพ่อเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะคะ หัวใจมานะคะ หัวใจฟองฟูอุ๊ยพ่อดอกไม้ขอบคุณนะคะ คุณพ่อดอกไม้นะคะ นะคะ เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะคะสมัยตะกี้พ่อคือรู้ว่าลูกผู้งาม พ่อไป พ่อเข้าไปแม่นบ่ป๊าดติ แต่ก่อนมันได้นะคะ หุ่นพ่อลูกจะเป็นคนบางๆเดะ จะเป็นคนไม่หุ่นใหญ่เพราะว่าเรา ใหญ่ขึ้นมาบ่รู้มันมาแต่ไสพ่อเนื้อหนังมังสาบ่รู้ว่ามาแต่ไหนไม่รู้นะคะ อีก7เลิฟคุณแม่สาวนั่งกินข้าวคือสิหัวแล้วนะคุณแม่ นั่งกินน้ำเบาๆเด้อแม่เอ๊ยแม่สาว น้ำออกปากเด้อแม่เอ๊ยคุณพ่อว่ามีตั้ง6คนพู้นนะเฮ็ดหยังอยู่ตั้ง6คน ทำอะไร ไปเบิ่ง ในโพสต์จ้าว่าซั้นโอเคค่ะพ่อเห็นอยู่เห็นอยู่ลูกเห็นในโพสต์อยู่ แต่ก่อนก็จะเป็นหุ่นบางๆเล็กๆนะคะ ตั้งแต่5ปีขึ้นหลังพู้นล่ะพ่อรูปภาพตั้งแต่เราหนูไปเที่ยวชะอำแต่ก่อนลูกไปเที่ยวชะอำไม่ได้เป็นสาวนะมีแฟนแล้วนะพ่อนะตอนนั้นนะมีแฟนแล้วทุกรูปนะมีแฟนแล้วนะไม่ได้มีรูปตอนสาว ตอนสาวจะเป็น คนแบบผู้น้อยๆบางๆเนาะผู้น้อยๆกินบางๆ สิแก่นๆนะพ่อนิสัยหนูจะเป็นคนขี้ดื้อ <chuckles> ขำๆเด้อไปเบิ่งในโพสต์ว่าซั้นว่า อ้าวเราก็ธรรมดาแหล้วเนาะพี่นิดใช่ไหมเราก็มีสิทธิ์เลือกนะ ผู้ดีเลือกได้แม่นบ่หน้าตาเลือกได้ใช่ไหมพ่อ แต่ซุมื้อนี้บ่มีสิทธิ์เลือกแล้ว อยู่แล้วพ่อไปบ่เป็นแล้ว <chuckles> ตั้ง6คนพี่นิดคิดเบิ่งโลดสะออนแนวเดียวอะ สะออนคุณพ่อแนวเดียวตั้ง6คนแหม สมัยวัยรุ่นเอาจริงๆแล้วพ่อเป็นคนไม่หล่อแต่พ่อเป็นคนใจกล้าปากพูดปั๊บมือจับปุ๊บแล้วไม่เสียเวลาบางคนก็โอเค บางคนก็แค่เอา <laughs> ยันเท่านั้น เองเจ็บนิดๆโอ๊ยพ่อเอาพ่อแต่งกลอนมาจักกลอนดูมาเร็วๆพอใจพอใจพ่ออีหลีเด้อ ตอนนี้นะคะเมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่นิดแต่สิตกใส่หัวเออที่จริงเราก็อยู่ในร่มอยู่นะอยู่กลางน้ำเดะนี่พี่นิด พ่อขอกลอนสิ เจ็บนิดเดียวใช่ไหมมันเจ็บนิดๆจุกอกมาเอาสมมุติว่าลูก <chuckles> เอาไลฟ์นี่สิเป็นไลฟ์ที่แบบที่แบบสนุกอีหลีเดะกับไลฟ์มื้อนั้นน่ะเพิ่นว่าหนูถูกฉุดแหมพี่นิดที่ไลฟ์มื้อนั้นอึ่งมันเข้ามันมาใกล้ขาหั้นนะ เรานั่งอยู่ข้างริมหนองแม่นบ่มันก็วิวบรรยากาศกำลังงามเดะสีน้ำมันกำลังสีฟ้าเดะพี่นิดยามค่ำมามันก็โอเคดีเดะแล้วบัดทีนี้อึ่งอะ อึ่งน่ะ <chuckles> อึ่งมันไต่ขยับขยับมามันเย็นบัดนี้เราก็ตกใจแล้วก็เขาก็แกล้งเราพร้อมหั้นแหละเราก็ร้องเราเอาเว้าง่ายว่าหัวอยู่หั้นนะเรากำลังนั่งหัวอยู่มันหัวบ่ลงเดะพี่นิดหนูจะเป็นคนที่เส้นตื้นแล้วมันหัวบ่ลงอะคันบัดทีนี้แต่คันได้หัวแล้วนะถ้าสมมุติว่าได้หัวแล้วมันก็ไปแล้วบัดทีนี้เขาแกล้งเราบัดนี้มันก็ร้องโวยวายเข้าตั่วบัดนี้ พี่นินัดเลยว่าอ่อนนึกว่าเธอถูกสุดว่าซั้นว่าบ่ได้ถูกสุดว่าซั้นคันถูกสุดสิบ่ปากจักคำเลย สมัยก่อนไม่มี อิหยังอะ สคริปต์บ่ไม่มีโทรศัพท์หรือสื่อ ที่ออกไปที่ออกไป มันก็ไม่มีทุกวันนี้ทำอะไรไม่ดีไม่ได้โลกโซเชียลไปเร็วรู้ทั้งประเทศแม่นพ่อถ้าเราอยู่ในโซเชียลยังไงก็ต้องเจอคือเว้าง่ายๆดาราจำเป็นนะคะ ดาราจำเป็น <chuckles> มีคนหลายคนอยู่เดะบอกหนูไปแสดงหนังว่าซั้นมันสิไปแสดงได้ใด เราบ่ได้จบสูงขนาดนั้น มีคนบางคนบอกลูกน่ะไปแสดงหนังเลยเด้อบักอ่อนว่าซั้นว่ามันสิไปแสดงหนังได้จั่งใด หนูเข้าไปเบิ่งตอนพ่อ ไอ้ลูกเขยพ่อน่ะพอใจในอันนั้นหลายนะหนวดพ่อนะป๊าดสะออนนะแบบมักนะ ตั้งแต่อำพลลำพูนพู้นบ่พ่อ ลมรู้สึกว่าเย็นเย็นมานะคะพัดๆวอยๆอุ๊ยถือว่าโอเคเดะวันนี้ กล้องหนู